นี่นะครับก็เป็นหลุมแบบนี้นะครับรถเราก็สามารถขึ้นได้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับ ในกรณีที่เราขับรถไปคนเดียวนะครับแล้วรถเกิดอาการติดหลุมแบบนี้นะครับติดหล่มแบบนี้นะครับ ก็ไม่สามารถ ขึ้นได้นะครับแล้วก็เราไปคนเดียวไม่มีใครจะดันช่วยเห็นช่วยนะครับ เราก็จะมีเทคนิค ง่ายๆนะครับสำหรับการเอารถขึ้นจาก อ่า ขี้เลนนะครับหรือว่า หลุมนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับตัวช่วยเราก็คือเราจะหาไม้นะครับจะเป็นไม้หน้าสามไม้อ่ากิ่งไม้นะครับที่แข็งแรงหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเชือก หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็จะใช้ เชือกมัดที่ล้อแบบนี้เลยนะครับเชือกมัดติดกับไม้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็ หาเชือกมาผูกไม้นะครับติดกับล้อไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ขนาดไม้นะครับก็ให้เลย ยางของเรามานะครับ ถ้าไม่มียาวขนาดนี้ก็เลยยางออกมาประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผูกไว้นะครับ ข้างในนะครับ ปลายไม้ตรงนี้นะครับอย่าให้ไปชนอ่า บริเวณ พวก อุปกรณ์รถข้างในนะครับเพราะว่า ช่วงนี้จะเป็นช่องว่างอยู่นะครับก็สามารถหมุนไปได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นหลุม แบบนี้นะครับรถเราก็สามารถขึ้นได้นะครับ ก็เป็นวิธีครับเทคนิคนะครับสำหรับใครที่ ขับรถไปคนเดียวนะครับแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็สามารถ ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ